สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมดีเข้ามาใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิงดอกคิงไฟนกขุ่มนะครับมาเปรียบเทียบมาอ่าเบิงความแตกต่างระหว่างดอกคิงไฟนกขุ่มตัวผู้กับตัวแม่ครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆนั่นคืออ่าต้นคิงไฟนกขุ่มหรือว่าว่านโดโบลูลมโตผู้ครับพี่น้องนี่นี่ดอกเพิ่นสิเป็นแนวนี้ครับพี่น้องนี่ครับ คือว่านตัวผู้ออกดอกแนวนี้ครับพี่น้องเนาะอันเพิ่นก็จะเป็นอันเอ่อเป็นเขาเอิ้นว่าหยังอันจวดจวดเจียดเจียดขึ้นมานะครับพี่น้องเป็นนอเป็นแหนงเป็นงาซี่ขึ้นมาทั้งฟ้านะครับพี่น้องเนาะอ่าสูงสูงยาวๆครับพี่น้องนี่ครับผมบ้านนี้เฮามาเบิ่งไอ้ดอกคิงไฟนกขุ่มหรือว่าว่านโดโบลูมตัวเมียนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ครับพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนะครับพี่น้องเห็นบ่นั่นนี่เฮาแนมเห็นตัวนี้นี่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 ตัวนี้เป็นตัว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 เมียครับพี่น้องอยู่ไกลๆเพิ่นก็เป็นตัวผู้เพิ่นอำตัวผู้กับตัวแม่ก็สิอยู่แบบว่าอันอันห้าบริเวณใกล้เคียงกันครับบ่ได้ไปอยู่ห่างกันคนละโยชน์คนละหยังครับพี่น้องอันเพิ่นก็มีตัวผู้ตัวแม่ผสมกันนะครับพี่น้องเนาะก็อันตัวผู้กับผสมกับตัวแม่ก็จะกลายออกมาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่าขยายพันธุ์ได้นะครับพี่น้องนี่ครับผมเบิ่งไกลๆนะครับผมนี่คือดอกตัวเมียครับพี่น้องดอกตัวเมียเห็นบ่ครับผมอ่าก็สิแบบว่าเป็นงาน้อยๆแล้วก็แตกออกนะครับผมแตกออกเป็นทรงพุ่มบ่แม่นว่าทรงสูงคือดอกตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับอ่าดอกเพิ่นก็จะเป็นดอกใหญ่กว่าครับพี่น้องดอกใหญ่กว่าบานกว่านะครับพี่น้องเดี๋ยวได้สิเด็ดอันดอกตัวผู้มานี่นี่นี่ตัวผู้ครับพี่น้องดอกตัวผู้เป็นแทงเป็นท่วนยาวๆขึ้นไปครับพี่น้องอ่าเออแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นดอกที่แบบว่าอ่าบานออกครับพี่น้องนี่อันยาวนะครับพี่น้องมือเพศผู้อันนี้เพศแม่นะครับผมนี่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งอ่าแล้วก็สังเกตได้ว่าอ่าตัวผู้กับตัวแม่เพิ่นแตกต่างกันจังไดในตอนที่เพิ่นเป็นดอกนะครับพี่น้องเป็นดอกเป็นหมากนะครับพี่น้องอ่าคลิปก่อนหน้านั้นก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าดอกโตเมียอ่าไอ้บ่แม่นต้นเพิ่นโตผู้กับโตเมียต่างกันจังไดนะฮะนี่เห็นบ่นี่ครับผมใบใบของดอกไอ้ใบของต้นโตโตเมียอันนี้ใบใบของต้นโตผู้ครับพี่น้องใบ ใบมันกลัว เลี้ยวกลัวหน่อยกลัวตัวเมก็ใหญ่กลัวนะครับผมบานกลัวแล้วก็บานลงไปน้ำอันพื้นดินครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็สิออกเป็นงาเป็นกิ่งแตกขึ้นมาสูงๆอันนี้ถูกตัดหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องมันก็เลยเป็นต้นหน่อยๆนะครับผมเป็นแหนงหน่อยๆคือจังเฮาเกี่ยวเขาแล้วเด้อแหนงแหนงต้นเขามันอัน สวดขึ้นมานะครับพี่น้องเกิดมาใหม่เนี่ยอันนี้คือเกิดมาใหม่หลายรอบมันก็เลยเป็นทรงหน่อยๆคันสันเพิ่นสิเป็นต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆเบิ่งเซงเบิ่งเซงเลยครับพี่น้องดอกก็สิใหญ่สิสูงกว่านี้ครับพี่น้องดอกเอ่อสูงซ้ำเอ่อเข่าซ้ำแอวก็มีครับพี่น้องถ้าเพิ่นงามครับผม อันนี้ก็คือถูกตัดหลายเทื่อแล้วคือกันคันสันก็สิสูงขึ้นมากกว่าพี่ครับพี่น้อง เนาะอ่าพุ่นน่ะเครื่องแข้งก็มีครับพี่น้องถ้าต้นต้นงามๆนะครับพี่น้องนี่คือดอกของตัวเมียนั่นคือดอกตัวผู้ครับพี่น้องเมื่อนี้ก็พาพี่น้องมาเปรียบเทียบมาสังเกตนะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผมสมุนไพรไก่โตนะครับผม ในช่องออนซอนไร่ไผ่แก้วของเฮาครับพี่น้อง กะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะมีอย่างที่จะ สอบถามหรือว่า อยากจะให้ หาให้พี่น้องได้ชมนะครับผมกะคอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสมุนไพรไก่โตครับผมสวัสดีครับ